สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันอังคารที่ สิบเก้า กรกฎาคม ตลาดหุ้นสหรัฐในคืนที่ผ่านมา ปรับตัวลดลง นำโดยการร่วงลงของหุ้นกลุ่ม Healthcare และกลุ่มเทคโนโลยี โดยหุ้น Apple ร่วงลง สองจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ หลังบริษัทมีแผนที่จะชะลอการจ้างงาน และการใช้จ่ายในปีหน้า เพื่อรับมือกับภาวะการชะลอตัวของเศรษฐกิจ ด้านธนาคารรายใหญ่ของสหรัฐ อย่าง Goldman Sachs ที่ราคาหุ้นปิดปรับตัวขึ้น สองจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังบริษัทเปิดเผยกำไรในไตรมาสสอง ออกมาสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ โดยได้แรงหนุนจากธุรกิจซื้อขายพันธบัตรที่แข็งแกร่ง อย่างไรก็ดี ด้วยสภาพแวดล้อมการดำเนินงานที่มีความไม่แน่นอนสูง ซี เอฟ โอ ของบริษัทออกมาระบุว่าธนาคารมีแผนที่จะชะลอการจ้างงานลงค่ะ โดยดัชนีดาวโจนส์ปรับตัวลง ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวลง ศูนย์จุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ และดัชนี NASDAQ ปรับตัวลง ศูนย์จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้านตลาดหุ้นยุโรป ดัชนียูโรสต็อกหกร้อย ปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ โดยได้แรงหนุนจากการที่นักลงทุนคลายความกังวล เกี่ยวกับการที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเดือนนี้ นอกจากนี้ ตลาดยังได้แรงหนุนจากความหวังที่จีนจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหม่ ขณะที่นักลงทุนรอติดตามการประชุมของธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี ในวันพฤหัสบดีนี้ ซึ่งตลาดคาดว่า อี ซี บี จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป็นครั้งแรก เพื่อจัดการกับภาวะเงินเฟ้อ ซึ่งอยู่ที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ค่ะ ด้านตลาดหุ้นเอเชีย ที่ดัชนีส่วนใหญ่ปรับตัวสูงขึ้น โดยตลาดหุ้นจีน ดัชนี ซี เอส ไอ สามร้อย ปรับตัวขึ้น หนึ่งจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ หลังผู้ว่าการธนาคารกลางจีน ให้คำมั่นว่าจะยกระดับการใช้นโยบายการเงินที่รอบคอบ เพื่อสนับสนุนการฟื้นตัวของภาคเศรษฐกิจจริง ขณะที่หุ้นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ของจีน ปรับตัวขึ้นสูงสุดในรอบเกือบหนึ่งเดือน หลังคณะกรรมการกำกับดูแลการธนาคารและประกันภัยของจีน เรียกร้องให้ธนาคารพาณิชย์ ขยายวงเงินกู้ให้กับโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่มีคุณภาพ เพื่อบรรเทาความกังวลที่เกิดขึ้น หลังเกิดกรณีผู้ซื้อบ้านไม่ยอมจ่ายค่าจำนองสำหรับโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่ยังสร้างไม่แล้วเสร็จค่ะ ด้านสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในจีน พบว่ายอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ทางการของเซี่ยงไฮ้ออกมาระบุว่า สถานการณ์การแพร่ระบาดในเมืองยังคงค่อนข้างรุนแรง ส่งผลให้ตลาดกังวลว่าเซี่ยงไฮ้อาจกลับมาล็อกดาวน์อีกครั้ง ด้านตลาดหุ้นไทยเซ็ตอินเด็กซ์ของบ้านเราปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ รีบาวขึ้นตามตลาดหุ้นในต่างประเทศ มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะคะ สัญญาทองคำตลาดโคเมกปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดสาม เก้าเปอร์เซ็นต์ จากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ปรับตัวขึ้น ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยได้แรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ รวมทั้งการคาดการณ์ที่ว่า เฟดจะไม่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแรงถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเดือนนี้ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนและกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ เรายังคงแนะนำให้นักลงทุน เน้นการกระจายการลงทุนอย่างระมัดระวัง โดยหาจังหวะเข้าซื้อในลักษณะ Buy on Dip เมื่อราคาปรับตัวลดลงมาใน สี่ กองทุนแนะนำรายสัปดาห์คือ หนึ่ง กองทุนเปิด Principal ซี เอช Tech สอง กองทุนเปิด เค เอฟ เอ China สาม กองทุนเปิด M China จี ดี และ สี่ กองทุนเปิด Principal วี เอ็น อี คิว และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB THAI Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ